สำหรับท่านที่มาเจอคลิปใหม่ๆนะครับ มีความสนใจอยากจะเข้ามารับฟังรับชมนะครับ ภาษาอังกฤษจากผมนะครับ ซึ่งนะครับสอนตามสไตล์ของผมเองนะครับ สนุกไปบ้างนะครับ ตามสไตล์ตามความรู้ที่พอจะมีนะครับผม มาเรียนกันต่อวันพ่อนะครับ หน้าที่ 98 เมื่อกี้คุณครูเกริ่นไว้ว่าเขาสรุปวันพ่อได้ดีมากๆ นั่นก็คือสรุปอยู่ตรงนี้ครับ ในแถบสีเหลืองนี้นะครับนะเขาบอกว่า remember whatever you do to celebrate Father's Day, never forget one thing. One thing: It is not enough to be nice to your father on this day alone. Show love and respect to both your parents every day of the year. ซึ่งแปลว่าอะไรครับ สรุปตรงนี้ดีมากๆ นั่นก็คือนักเรียนควรสำนึกเอาไว้เสมอนะครับว่าไม่จำเป็นที่จะต้องจัดวันพ่อขึ้นมาวันไหนนะครับนะ ครับ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องจัดวันพ่อขึ้นมาวันไหน ให้นึกถึงคุณพ่อทุกๆวัน อย่าลืมสิ่งหนึ่งนะครับว่า อย่าลืมสิ่งหนึ่งนะครับว่ามันนะครับ ไม่ใช่เป็นวันพ่อเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เราจะกระทำความดีนะครับ จงนะครับให้ความรักความนับถือแด่ท่านนะครับ กับคุณพ่อและก็คุณแม่ด้วยนะครับ ทุกๆวันตลอดทั้งปี นี่นะครับนะบทสรุปได้อย่างดีมากๆ ตามที่คุณครูได้บอกนะครับ แต่อย่างไรก็เขาก็จัดให้หนึ่งวันนะครับ เพื่อเราจะได้นัดมาพร้อมๆกันหรือแสดงออกทางโซเชียลนะครับนะ เขียนคอมเมนต์เขียนความรู้สึกถึงคุณพ่อกันสำหรับประเทศไทยก็ในวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี โอเคครับเรามาดูรายละเอียดกันต่อนะครับ ว่ากำเนิดครั้งแรกวันพ่อนั้นเกิดขึ้นมาอย่างไรที่ไหนนะครับนะ ก็ตามที่ได้อธิบายไปในหน้าที่ 90 97 แล้วนะครับนะว่า Father Day was first celebrated in 1910 in Spokane, Washington. An American lady, Sonora Louise Smart Dodd, started because she wanted to find a way to thank her dad for being such a good father. นะครับก็คือผู้หญิงชาวอเมริกาคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าสโรนาลุยสสมาร์ทดอทนะครับ ได้เริ่มวันพ่อขึ้นมานะครับ เพราะว่าหล่อนคิดถึงพระคุณของคุณพ่อ แล้วก็คิดจะตอบแทนพระคุณอันแสนจะดีเลิศอันพระคุณอันแสนจะงดงามของคุณพ่อนั้นนะครับนะหาวิธีว่าจะทดแทนอย่างไร ก็เลยคิดวันพ่อขึ้นมาในปี 1910 นะครับข้อที่สองก็บอกว่า How much do you know about the history of Father Day? ว่าคุณมีความรู้มากน้อยแค่ไหนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาของวันพ่อ Where and when did it start? มันกำเนิดขึ้นที่ไหนและเมื่อไหร่ Who started? ใครกำเนิดขึ้นมา Why ทำไม Listen and read to check ให้อ่านแล้วก็ ตรวจสอบ ดังนั้นเราก็มาอ่านกันนะครับ ก็ตามที่ได้กล่าวสรุปไว้เบื้องต้นเมื่อกี้ นั่นก็คือ It generally agreed that an American lady named Sarona Louise Smart Dodd first had the idea of the Father's Day celebration. นั่นก็คือเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าผู้หญิงชาวอเมริกันคนหนึ่งที่ชื่อว่าสโนราลุอิสสมาร์ทดอท เป็นคนมีความคิดนี้ขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับ ในการที่จะตั้งวันพ่อขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองวันพ่อ Her mother had died when she was young, and so her father had to bring up Sarona and her five brothers and sisters on his own. นั่นก็เพราะว่าคุณพ่อของสโรนานะครับ ได้ถึงแก่กรรมตั้งแต่หล่อนยังเป็นเด็กอยู่แล้วก็ คุณแม่นะครับโทษทีครับ คุณแม่ ของสโรนาได้ถึงแก่กรรมตั้งแต่หล่อนยังเด็กอยู่ แล้วคุณพ่อนะครับนะก็ได้เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับ เลี้ยงสโรนานะครับ แล้วก็ทั้งพี่ชายน้องชายของสโรนารวมกัน5ชีวิตนะครับนะ Because he was such a good father, Sarona wanted to find a way to honor him and thank him for what he had done. ด้วยเหตุผลว่าคุณพ่อนะครับเป็นคนดีนะครับ เป็นคนที่มีเมตตา มีความกรุณาต่อลูกๆเป็นอย่างยิ่งดังนั้นสโรนาต้องการที่จะเทิดชูเชิดชูเกียรติของคุณพ่อนะครับ ก็เลยเชิดชูเกียรติของคุณพ่อนะครับที่ได้ มอบให้แก่ลูกๆนะครับ She found a way in 1909 ในปี 1909 หล่อนก็หาค้นพบวิธีได้นะครับ นั่นก็คือ while listening to a sermon for Mother's Day ในขณะที่หล่อนกำลังฟังเทศน์ของ บาทหลวงนะครับนะเทศน์ในวันแม่นะครับ She thought there should be a similar celebration to honor people like her own father. ดังนั้นหล่อนก็เลยมีความคิดขึ้นมาว่าน่าจะเชิดชูพระคุณนะครับของคุณพ่อเหมือนกับการเฉลิมฉลอง นะครับ ที่ได้ฟังเทศน์มา She found that the local leader supported her idea, and the very first Father's Day was celebrated in Spokane, Washington on the 15th of June in 1910.
แล้วก็ผู้นำท้องถิ่นนะครับนะก็ได้ให้ความเห็นชอบกับความคิดของโซโรนานะครับ และก็ได้ให้กำเนิดวันพ่อขึ้นมาแห่งแรกในโลกนะครับนะที่เมืองสโปเกนรัฐวอชิงตันซึ่งตรงกับวันที่ 19 เดือนมิถุนายนในปี 1910 It is said that she chose the date because of June was the month in which her father has been born. ที่เราได้เลือกเอาเดือนมิถุนายนนะครับเพราะว่าเป็นวันที่ตรงกับวันเกิดของคุณพ่อของหล่อนด้วยนะครับนะ ถึงได้เลือกเอาวันที่ 19 เดือนมิถุนายน 1910 นะครับ The idea for celebrating Father's Day did not catch on very quickly, although President Woodrow Wilson gave his approval by celebrating Father's Day previously with his family in 1916. แต่อย่างไรก็ตามนะครับวันพ่อก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับนะครับและก็จะจัดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับจนกระทั่งถึงสมัยท่านประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสันนะครับก็ได้อนุมัติให้มีการเฉลิมฉลองวันพ่อขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ แค่ฉลองกันภายในครอบครัวเท่านั้นนะครับนะในปี 1916 หลังจากที่โซโรนาจัดตั้งขึ้นในปี 1910 นะครับก็ห่างหายมา 6 ปีจนกระทั่งปี 1916 ท่านประธานาธิบดีก็ได้จัดขึ้นมาเฉพาะในครอบครัวเท่านั้นนะครับ People seem to lose interest in the idea. However, President Calvin Coolidge gave his support in 1924 และแล้วหลังจากปี 1916 ก็ถูกเพิกเฉยนะครับนะไม่มีใครจัดวันพ่อขึ้นมาอีกนะครับจนกระทั่งมาถึงสมัยท่านประธานาธิบดีคาลวินคอลิชนะครับ ก็จัดขึ้นมาอีกนะครับให้การสนับสนุนในการที่จะจัดขึ้นมาในปี 1924 When he recommended that Father's Day should become an official national holiday แล้วท่านประธานาธิบดีก็ได้เสนอนะครับว่าวันพ่อนั้นน่าจะเป็นวันหยุดประเพณีประจำปีนะครับ หรือเป็นวันหยุดแห่งชาตินะครับนะ เป็นการเสนอนะครับ ยังไม่ได้ตั้งเป็นกฎหมายเป็น พระราชบัญญัติอะไรต่างๆ Unfortunately, many years passed before anything more was done to make it official. แต่อย่างไรก็ตามนะครับช่างโชคไม่ดีเลยนะครับเวลาผ่านไปหลายปีก็ยังไม่ได้มีการ ให้การสนับสนุนนะครับหรือจัดตั้งว่าเป็นวันพ่อขึ้นมาเป็น วันพ่อแห่งชาติหรือวันพ่อเป็นวันหยุดประจำชาตินะครับยังไม่เป็นวันหยุดประจำปีนะครับยังไม่ได้คิด จนกระทั่ง the next important step toward official recognition came just over 40 years later เพิกเฉยมาจนกระทั่งเลยล่วงเลยมาถึง 40 ปีหลังจากนั้นนะครับ When the President Lyndon Johnson announced in 1966 that Father's Day would be an official national holiday นะครับผ่านมาอีก 40 ปีนะครับนะจนกระทั่งถึงสมัยท่านประธานาธิบดีลินคอล์นจอห์นสัน ก็ได้ประกาศเลยนะครับว่า วันพ่อนั้นนะครับนะให้เป็นวันหยุด ประเพณีประจำปีของชาตินะครับ แล้วก็ setting the date as the third Sunday in June แล้วก็ให้ ถือเอาวันอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนมิถุนายนนะครับ เป็นวันพ่อแห่งชาติ Even so แม้กระนั้นก็ตามนะครับ the holiday was not officially recognized until 1972 when President Richard Nixon signed the law that made Father's a permanent holiday to be celebrated every year on the third Sunday in June. แต่ก็ยังไม่ได้รับการปฏิบัติมาอีกหลายปีนะครับนะจนกระทั่งถึงปี 1972 อีก 10 กว่าปีหลังจากนั้นนะครับนะ เมื่อถึงสมัยท่านประธานาธิบดี ริชาร์ดนิคสันนะครับ ถึงจะได้ ตราพระราชบัญญัตินะครับนะหรือตรากฎหมายขึ้นมาว่า วันพ่อแห่งชาตินั้นจะต้องเป็นวันหยุดประเพณีอย่าง แน่นอนคือว่าหรือว่าเป็นการลงในพระราชบัญญัติแล้วนะครับนะให้เป็นวันพ่อแห่งชาติ และก็ให้มีการเฉลิมฉลองกันทุกๆปี ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนมิถุนายนเช่นเดิมนะครับ นี่คือสำนวนการแปลของกระผมนะครับ ครูอภินันท์จากช่อง krunan Channel ดังนั้นเขาบอกว่าให้ complete the timeline with information from the text ให้นักเรียนทำ timeline ให้สมบูรณ์แบบนะครับ ตามข้อมูลที่ได้อ่านมาในบทความ นั่นก็คือในปี 1909 นะครับ Sorona Dodd gets the idea for Father's Day while listening to a Mother's Day sermon ในปี 1909 นั้นนะครับ โซโรนาได้ไปฟังเทศน์ในวันแม่นะครับ แล้วก็เกิดแง่คิดขึ้นมาว่าน่าจะจัดวันพ่อแห่งชาติขึ้นมาด้วยเหมือนกัน ดังนั้นพอในอีกรุ่งปีขึ้นมาในปี 1910 นะครับ หล่อนก็เลยจัด Very first Father's Day in celebrated in Spokane, Washington on the 19 of June in 1910 จนกระทั่งวันที่ 19 เดือนมิถุนายน 1910 นะครับ หล่อนก็ถือว่าวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติ แล้วก็ได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกนะครับนะในเมืองสโปเคน รัฐวอชิงตัน ประเทศอเมริกา แล้วก็เลื่อแล้วก็ไม่ได้จัดมาอีกหลายปีนะครับจนกระทั่งถึงปี 1916 ท่านประธานาธิบดีวูดโรนะครับวิลสัน ก็ได้การอนุมัตินะครับให้จัดวันพ่อขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่จัดกันภายในครอบครัวของท่านประธานาธิบดีเท่านั้น จนกระทั่งปี 1924 นะครับมาถึงสมัยของท่านประธานาธิบดีคาวิน โคลิช อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็ได้ จัดนะครับวันพ่อขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะซึ่งให้ถือเป็นวันหยุดประเพณีประจำปีของชาติไปเลย แต่ยังไม่ได้ตราเป็นกฎหมายนะครับ แล้วก็ห่างเหินมาอีกจนกระทั่งอีก40ปีนะครับนะจนกระทั่งถึงปี 1966 ในสมัยท่านประธานาธิบดีลินคอล์นนะครับ ลินดอนนะครับลินดอนจอห์นสัน ท่านก็ได้จัดให้มีวันพ่อขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะให้เป็นวันหยุดประจำปีแห่งชาติขึ้นมาโดยจัดเอาเป็นวันอาทิตย์ที่3ของเดือนมิถุนายนนะครับ และแล้วมาในปี 1972 นะครับนะท่านประธานาธิบดีริชาร์ดนิโคลนะครับก็ได้ตราพระบัญญัตินะครับนะว่า ต่อไปให้วันอาทิตย์ที่3ของเดือนมิถุนายนนั้นให้เป็นวันพ่อแห่งชาติและจะให้จัดมีการเฉลิมฉลองขึ้นมาทุกๆปี นะครับ ข้อที่4ครับก็บอกว่า read the text again and decide whether the statements below are true or false ให้อ่านบทความอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้ตัดสินใจว่าบทความข้างล่างนี้นะครับได้กล่าวไว้ถูกต้องหรือเปล่า นั่นก็คือข้อหนึ่ง Sonora father has to bring up six children. โซโนรานะครับคุณพ่อของโซโนรานะครับได้ bring up ในที่เป็น phrasal verb นะครับแปลว่าเลี้ยงดู ได้เลี้ยงดูลูกๆ6คนถูกต้องหรือเปล่า ถูกต้องนะครับนะเพราะมีพี่น้องพี่สาวน้องสาวของ โซโนราอีก5คนนะครับรวมกับหล่อนด้วยเป็น6คน ข้อที่2 At first Sonora did not find anybody to like would like her idea. ครั้งแรกที่ หล่อนมีความคิดที่จะจัดวันพ่อขึ้นมา ในโลกนี้นะครับนะไม่มีใครเห็นด้วย ข้อนี้ผิดนะครับนะ มีผู้นำท้องถิ่นนะครับนะเห็นด้วยกับความคิดของหล่อน ข้อที่ 3 ครับ People were slow to start celebrating Father Days ผู้คนนั้นนะครับนะก็ยังชักช้านะครับ ก็คือยังไม่ได้ กำหนดเอาวันไหนเป็นวันพ่อแห่งชาติ ขึ้นมานะครับ ก็ถูกต้องนะครับนะ บางสมัยนั้นล่าช้าไปถึง 40 ปีนะครับนะไม่มีการจัดขึ้นเลย ตามไทม์ไลน์ที่ได้เขียนไว้ในข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่4ครับ Father's Day became a national holiday in 1924 วันพ่อแห่งชาตินะครับ ได้กลายมาเป็นวันพ่อแห่งชาติที่ถูกกำหนดขึ้นมา วันพ่อนะครับ กลายมาเป็นวันพ่อแห่งชาติ ซึ่งถูกกำหนดอย่างแน่ชัดในปี 1924 ผิดนะครับนะ มากำหนดแน่ชัด แล้วก็บันทึกลงไปในตราพระราชบัญญัติหรือในกฎหมายก็ในปี 1972 นะครับ วันพ่อแห่งชาตินะครับ is now celebrated in the USA on the same day every year ตอนนี้นะครับวันพ่อแห่งชาติจะถูกจัดเฉลิมฉลองขึ้นมาในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนะในวันเดียวกัน ทุกๆปีถูกต้องนะครับ นั่นก็คือจัดในวันอาทิตย์ที่ 3 ของเดือนมิถุนายน ต่อไปนะครับผมให้นักเรียนทำเป็นผลงานนะครับ ก็คือ in pairs ให้นักเรียนจับคู่กัน ให้ decide what you could do to celebrate Father's Day think about ให้ตัดสินใจโดยการนักเรียนจัดงานวันพ่อขึ้นมานะครับ โดยให้คิดถึงหัวข้อดังต่อไปนี้ presents นะครับ ก็คือให้ซื้อของขวัญให้กับคุณพ่อ handmade or broadcast ให้ทำ การ์ดขึ้นมาเอง หรือซื้อการ์ดขึ้นมาเพื่ออวยพรวันพ่อ clothes ซื้อเสื้อผ้า มอบให้คุณพ่อเป็นต้น หรือ activities นะครับ จัดกิจกรรมตัวอย่างเช่น surprise party จัดปาร์ตี้ขึ้นมาเซอร์ไพรส์ให้กับวันพ่อ eating out ชวนคุณพ่อ ไปรับประทานอาหารด้านนอกบ้านนะครับ ตามร้านอาหารภัตตาคารเป็นต้น ดังนั้นคุณครูอภินันท์จึงแต่งให้สั้นๆประมาณนี้นะครับว่า in my opinion we should reflect on our Father's Day every day, but for Father's Day with the government had designed we should call our father. If the father is still alive, then transfer money to him, or if we can visit him, pay respect to him, buy him the healthy food, etc.
ที่คุณครูเขียนนั้นแปลว่าอย่างนี้นะครับคือในความคิดเห็นของเรานั้นเราควรที่จะตระหนักนะครับว่า ทุกวันนั้นก็คือเป็นวันพ่อได้ทั้งนั้นนะครับนะไม่จำเป็นที่จะต้อง จัดเอาวันใดวันหนึ่งแต่ ในเมื่อทางรัฐบาลนะครับเขากำหนดว่าวันที่5ธันวาคมเป็นวันพ่อ เราก็ กำหนดเอาวันที่5นี้นะครับทำในสิ่งดีๆต่อคุณพ่อเช่น โทรศัพท์หาคุณพ่อ วงเล็บนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณพ่อยังมีชีวิตอยู่นะครับนะ ถ้าไม่มีชีวิตแล้วก็ไม่รู้จะโทรอย่างไรนะครับ หรือไม่นะครับถ้าอยู่ไกลต่างจังหวัดนะครับโอนเงินให้คุณพ่อนะครับนะ แม้สัก200-300 400-500ท่านก็คงจะภูมิใจนะครับ หรือถ้าอยู่ใกล้ๆหรือใกล้หรือไกลไม่ว่าสามารถไปเยี่ยมท่านได้ในวันพ่อ ก็ซื้อสิ่งต่างๆไปมอบแด่คุณพ่อนะครับเช่นอาหารที่ดีต่อสุขภาพเป็นต้นประมาณนี้นะครับนะ แต่แล้วก็จบหน้าที่98ไปต่อหน้าที่99ซึ่ง
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ